อะไรนะ
ไม่มีใครอยู่
ว่าอะไรครับ
ฮะ
เขาบอกว่าไม่มีใครอยู่แล้ว
ว่าอะไร
เหมือนเดิมพี่เดี๋ยวเข้าตรงเซเว่นเนี่ย
โอ้โหดูคันนี้ดิ
เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นข้างหน้าพี่ เลี้ยวซ้ายตรงเซเว่นข้างหน้า
ถ้าเป็นอีคาถ้าเป็นอีคาคงจุ่มน้ำไปเลย
เดี๋ยววันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนแผนหน่อยนะพี่ เดี๋ยวเราเข้าไปถึงนั้นส่งหมดปั๊บวนออกเลย เพราะเขาแจ้งมาทางติดไอ้ติดนามีคนติดอยู่เจ็ดแปดคน
ไปตรงที่ว่าเขาเขาไม่ค่อยได้ของครับ
อ่า แต่เมื่อวานเขาเขาได้ข้าวไปแล้วแต่ว่าน้ำไม่มีเนี่ยเดี๋ยวซอยหน้าเนี่ยซอยนี้พี่ เบาๆนะเพราะน้ำมันจะถึงระดับไอ้หม้อไอ้หม้อไฟแล้ว เดี๋ยว
มีไฟรั่วไหมพี่
ไฟรั่วเดี๋ยวไฟรั่ว
อันนี้อันนี้ยังไม่ตัดไฟอ่ะ
ยังไม่ตัดครับ
ยาก
อะไรที่ทอง
ระวังพี่ระวังระวังด้วย
เราเรือเราเรา
วิ่งกลางเลยพี่วิ่งกลางๆอย่าไปเข้าซ้ายขวา
เราเรือยางไม่เป็นไร ไอ้ไฟมันมีรัศมีมันอยู่ถ้าไม่เข้ารัศมีมันไม่ไม่ดูด
ถึงดูดก็โดนน้อยหน่อยนึง พี่เขามีมันอยู่แต่ว่าก็มีเสบียงอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวหมดเมื่อไหร่เขาคงจะบอก เพราะตอนนี้ผมไม่รู้จักว่ามันคนจากที่ไหนมาก็ไม่รู้ ซอยซอยซอยตรงเสาไฟเนี่ยพี่เสาไฟคู่อ่ะ ตรงต้นมะพร้าวเนี่ย ครับผม
โอ้
มีคันดินอยู่นะระวังเลยนะ
อันนี้คงไม่สูงเท่าไหร่มั้ง
ใช้ได้ละ
เหมือนเราไปเที่ยวภาวะเลยเนาะ
โอ้ว่าภาวะดีกว่านี้แน่นอน
เหมือนเราไปเที่ยวภาวะเลย
โอ้สายไฟ
โอ้โหอีก
นิดเดียวเอง
อีกแค่คืบเดียวก็ถึงสายไฟแล้วอ่ะ
ผมบ้านสองชั้นผมปล่อยจมไปแล้วชั้นล่าง ไม่ต้องขนแล้วชั่วโมงนี้ ขนก็ไม่ทันแล้ว เมื่อเช้าพี่ออสยังอยู่นี่หว่า
น้ำซัดหายไปแล้ว
เนี่ย
อันนี้เรียกว่าอยู่กับ
แต่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ดับเครื่องนะ ฮะ หนูก็อยู่บนนั้นเลยเราเลยมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวมาเจ๊เดี๋ยวมาใจเย็น
ส่วนเขาครับ
เจ๊วันนี้เขาขายน้ำด้วยน้ำในหมู่บ้านเนี่ย
แต่คงเหลืออยู่แต่บ้านสองชั้นน่าจะอยู่ได้
อ๋อ พี่พี่ พี่พี่นั่นพี่นั่นไหม
เราเจอลอยหมดแล้ว
โอ้โหนี่อะไรเนี่ย
คิดเลยนะถ้าถ้าครั้งนี้จะได้ขึ้นนะเพราะว่ามันมันนัดใหม่แล้วมันนัดมันนัดเพิ่ม
รุ่นไหนมันน่าจะได้ไม่ได้ใช้
มันนัดเพิ่มอีกขึ้นศาลแขวงที่นี่
ลอยได้อ่ะเตาแก๊ส
อ่า
ตู้มาตัวไหน
ลอยอีกนะ
เฮ้ยแก๊สหมดจังวะน่ะ
ตู้มาวีออสไหม คู่คู่ละประมาณพันกว่าบาทคู่หนึ่ง
ทางนี้ลึกกว่าด้านหน้าอีกนะ
คู่พันกว่าบาท
ลึกกว่าครับช่วงท้ายจะลึกกว่าเพราะว่าท้ายมันจะต่ำกว่าหัวอยู่แล้ว
โอ้
ก็เดี๋ยว
โหข้างหลังเป็นทะเลอะครับ
ครับผมข้างหลังเป็นทะเลสาบ
ครับนี่ครับแล้วพรุ่งนี้ทำงานต่อ
<laughs>
ไม่ไปไหนหมดแล้วพี่รันเมื่อกี้สทเขาแจ้งมามีคนอยู่
ก็ บ้านพี่นัทนะ
ไม่ใช่หลังนะ
แล้วอย่างนี้ใครจะอยู่วะเนี่ย
อ๋อ ขามก็ขามอ๋อก็ขาม
อยู่ไม่ได้แล้วชั้นเดียว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้า
ผมว่าเอาอะไรไป <laughs> ลงลากเลยนะ
ครับครับครับ
นี่ระวัง อันนี้อะไรผักบุ้ง ตกวาโอ้เท่ว่ะเฮ้ย
อ๋อมัน ลอยมันขวางทางเลย
เห็นไหมถ่ายรูปไว้แล้ว
ต้องคัดไปครับ
เรือเรามีแกถอยไหม
มีมีไฟไหมล่ะ
เอ้ยเรามีไทย
มันสุดแค่ตรงนี้แล้วแหละแต่ก็เมื่อกี้เขาแจ้งมามีคนติดอยู่ข้างหลัง
เราจะออกไปทะเลแล้วก็อ้อมไปฝั่งนู้นไหมนะ
มันติดกำแพงนะ
อ๋อมีกำแพง
กำแพงกำแพงปูนมันกั้น
อ๋อ
มันออกไปทะเลแบบพูดเหมือนมีทะเลเขาคนแบบนี้แหละ
ยาว ระวังอะไรพันหางเสือนะ อ้าวมีใครอยู่ไหมครับ
มาแจกของครับ
มีใครอยู่ไหมครับขอเสียงหน่อยครับผม
เงียบ ไม่มีสัญญาณตอบรับ
เรียบร้อย
หรือไฟช็อตตายกันทั้งบ้านแล้วครับ
<laughs>
โอ้จะอยู่อย่างนี้ไม่ตัดไฟไม่ลงนะ
ยังอยู่
ใครรู้เนี่ยผมแบงค์ในหลัง
<laughs> ย่าคัดเอาอุ้ย
หลังนี้อยู่หลังนี้อยู่
ไม่ใช่กระสับออก
เขาสับแล้ว
เอาน้ำมาแจกครับ
ยังมีเสียงตอบรับอยู่นะ
เขาตัดไฟหรือยังครับนี่
พี่ครับตัดไฟหรือยัง
ยังยัง
ฮะ ยังเหรอชิบหายแล้ว
ระวังระวังไฟรั่วนะครับ โอ้เขาอยู่ยังไง
ยังไม่ดับแล้วมันท่วมปลั๊กหรือยังกันน่ะ ตัดออกแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โอเค แล้วทำไมไม่ ว่าติดอยู่ป้าหลังเดียวแล้วนะเนี่ย ฮะ จะออกเดี๋ยวออกไปพร้อมเขาไหมให้เขามารับ โอเคนั้นเดี๋ยว
พี่โดดหรือว่าพี่ตกพี่
ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าเลย ว่าพี่จะลง
เอาส่งส่งน้ำเอาด้วย
น้ำพี่ทำน้ำ
อ๋อขาใส่เหล็ก
เอาน้ำเอาน้ำไปกินก่อน
น้
แล้วเดี๋ยวเขาจะวนเข้ามารับนะ
ตัวหลังหลังนี้ก็ หลังนี้เขาตัดเขาตัดแล้วใช่ไหมตัดไฟแล้วใช่ไหม ตัดเฉพาะในบ้านในที่อื่นก็ยังยังมีไฟอยู่
เอาหัวเลย
เขาเขาเขาจะออกพร้อมกันเลยไหมพี่หรือว่ารอเที่ยวหลัง
รอได้หลังครับผม
ตัดเฉพาะเป็นบ้านนะ
ำไม่เขาตัดเอง
เขาตัดบ้านเขาบ้านเดียว
อ๋อตัดเอง
ใช่ไหมใครจะกล้าอยู่พี่ดอง
เขา
ฮะ
ใครจะกล้าอยู่
ฮัลโหล
บ้านหลังอื่นก็ยังไม่ตัดเลย
ยาก
เราจะใช้เวลาเงินเท่าไหร่
ได้ของก็เยอะเหมือนกันน่ะแบบ
โอ้ถ้าของเยอะเดี๋ยว
ประมาณสองเที่ยวสามเที่ยว
พายพายมาข้างหน้าอีกนิดนึง
ต้องแจ้งเรือข้างหน้านะ
ไอ้เคลื่อนพายไปไหนแล้ว
พายมาหน้าอีกนิดนึง
เอาเรือเล็กไหม เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่จะคือต้องจ่ายตังค์เขานะเขามีเรือรับจ้างอยู่เดี๋ยวผมติดต่อให้ โอ้บางทีมัน
ไม่ผมจะไปก่อนเที่ยวนึงแล้วเดี๋ยวให้แม่กับ ก็เดี๋ยวให้ไป มันก็หนักเลย
เอาข้าวไหมครับ
เอาข้าวไหมเออข้าวกล่องก็มีเอากินข้าวไปก่อนไหม
กะเพรากะเพรา กะเพราหมู
อ่าโอเค
เข้ากล่องครับผม
อยู่กี่คนครับเนี่ย
สาม
สามคนขอสามกล่อง เอาขึ้นไปก่อนเลย เดี๋ยวติดต่อให้
โอ้ย พี่ระวังเด้อ
ฮัลโหลโย
เอาพริกเอาพริกมากินได้เลยเนี่ย
กินกับเกลือ
หมดแล้ว เออตรงนี้ไม่มีใครแล้วใช่ไหมเหลือแค่หลังเดียวนะ หลังเดียวนะโอเคผมได้ mark ไว้เลย
ที่จะมากี่โมง
เดี๋ยวผมทำภารกิจผมเสร็จก่อน น่าจะใช้เวลาประมาณสาม
เรือมันพาเรือหางยาวอ่ะมันคลื่นแรงแล้วก็
พัดมันพัดขึ้นมา
มันกั้นอยู่แล้วแหละไปมาเรือ
อันนี้หมู่บ้านอะไรครับพี่ พี่ หมู่บ้านอะไรครับ
มันแรง
ฮะ
ไปเลย
หมู่บ้านอะไรครับพี่
ตู้เย็นล้มแตกเลย
ไอ้นี่ สินธนาซอยหนึ่ง
ตีลังกาเลยตู้ใหญ่
แล้วทำอาหารอะไรกินกันยังไงนะพี่
ผมเลยปล่อยแล้ว แต่ที่กั้นอยู่
ไม่งั้นแจ้งให้เรือเข้ามาจอดรับคันตรงนี้ก็ได้
ผมตั้งชั้นสองเลยกั้นชั้นสอง
อ๋อ
อยู่
ไม่ของเมื่อกี้นี่ก็
เอ่อแจ้งไงครับรับไปหมู่บ้านจินตนาซอยหนึ่ง ดีนะ
เขามีอาหารเขาเยอะ
กี่คน มารับครับ
สองสามคนครับ
สาม
ของเยอะไหม
แต่ของก็เยอะครับของกินของใช้ครับ
เอาเฉพาะของจำเป็นนะ
เอาของจำเป็นไปก่อนได้ครับผมจะเดี๋ยวผมมารับครับ
เออพอเดี๋ยวเขาแจกของเสร็จเดี๋ยวเขาวนเข้ามารับ
มีเรือเปล่ามารับ
อ๋อพี่เอาเรือใหญ่
หมดไหมครับลำนี้หมดไหมครับ
เออเรือใหญ่นี่แต่เอาจะเอาเฉพาะของของจำเป็นนะพวกตู้เย็นตู้เย็นเราเราไม่ขนนะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ครับ เอาเสื้อผ้านะครับ
หมดไหมครับลำนี้หมดไหมครับ
เออโอเคแล้วจบจบเดี๋ยวนั้นเดี๋ยววนเข้ามา